สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา spoil หนังเรื่อง Torque บิดทะลวง เริ่มเรื่องเนี่ยมันก็มีรถสปอร์ต2คันกำลังแข่งกันอย่างดุเดือดครับ และทันใดนั้นมันก็มีมอไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งขี่มาด้วยความเร็วสูง ไบเกอร์คนนี้เขาได้บิดมอไซค์ยกล้อแซงรถสปอร์ตทั้ง2คันแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่น ซึ่งไบเกอร์คนนี้เขาก็คือฟอร์ดพระเอกในเรื่องของเรา ฟอร์ดเนี่ยเขาได้มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ในแคลิฟอร์เนีย เพื่อจะมาเอารูปคู่ที่เขาเคยถ่ายเอาไว้กับแฟนนะครับ หลังจากนั้น2สิงห์รถสปอร์ตทั้ง2คันก็ตามมาเอาเรื่องกับฟอร์ดครับ พวกเขาหาว่าฟอร์ดทำให้พวกเขาเสียสมาธิในการแข่ง แต่ว่าทั้งสองสิงห์เนี่ยก็ไม่สามารถสู้ฟอร์ดได้เลยสักคนครับ หลังจากนั้นเพื่อนเก่าของฟอร์ดก็ผ่านมาเจอฟอร์ดพอดี พวกเขาดีใจมากๆที่ได้พบกันอีกครั้ง ไงล่ะฟอร์ดเงียบหายไปอยู่เมืองไทยไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ แล้ววาเพื่อนของฟอร์ดเขาก็ได้ถามฟอร์ดต่อนะว่า ฉันคิดว่านายหนีคดีซะอีก นายกลับมาทำไมวะ ฟอร์ดเนี่ยก็แบบอ๋อใช่ ฉันอาจจะมาพิสูจน์ความจริง พวกนายไม่ต้องมาเอี่ยวกับฉันหรอกพวก ดาวตันกับวาวเนี่ยก็แบบได้ไงล่ะเพื่อน นายต้องการเรานะ ฟอร์ดพอได้ฟังเพื่อนพูดเช่นนั้นเนี่ย ฟอร์ดเขาก็ถึงกับซึ้งเลยนะครับ และพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้ออกไปซิ่งบิ๊กไบค์เพื่อรำลึกความหลังกัน คือซิ่งไปซิ่งมาเนี่ยพวกเขาก็ได้ซิ่งผ่านหน้าจูเนียร์ที่กำลังนอนหลับอยู่บนรถจนร่วงลงไปนะครับ คือพวกมึงจะแรงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย และไอจูเนียร์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับ เขาได้ขี่ตามสามสิงห์ไป คือตั้งใจขี่ไปหาเรื่องโดยเฉพาะเลยนะครับ ดาวตันเนี่ยก็ไม่ยอมครับ ดาวตันเนี่ยเขาได้ขี่ไปปะทะกับจูเนียร์จนทำให้จูเนียร์นั้นพลาดล้มลงไป จูเนียร์พอลุกขึ้นได้เนี่ยเขาก็ไม่จบครับแม่งหาเรื่องต่อเลย ฟอร์ดเนี่ยก็แบบพยายามจะมาห้ามเอาไว้นะครับ แต่จูเนียร์ก็ไม่ฟังเลย ฟอร์ดเนี่ยเลยใช้หมวกกันน็อกเนี่ยทุ่มใส่หัวจูเนียร์แม่งเลย และพรรคพวกของจูเนียร์ก็มาครับนำทีมแก๊งมาโดยพี่ชายของจูเนียร์ที่มีชื่อว่าเทร เทรเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งบิ๊กไบค์อีเกิลวูดนะครับ ซึ่งเทรกับฟอร์ดเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็รู้จักกันด้วย เทรเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะทำร้ายฟอร์ดและเพื่อนๆของฟอร์ดหรอกนะ แต่เพื่อเป็นการรักษาหน้าของน้องชายเอาไว้ เทรเขาจึงพูดออกไปว่าพวกแกต้องเอารถคันใหม่มาให้น้องฉัน แต่ทางด้านฟอร์ดและเพื่อนๆเนี่ยพวกเขาก็ไม่ยอมครับ เทรจึงพูดเตือนสติฟอร์ดไปว่า ฉันรู้ว่าแกหายหน้าไปนานแล้วฟอร์ด แต่มันก็ยังไม่นานพอที่จะลืมว่าที่นี่ใครใหญ่ แล้วก็เป็นโชคดีของฟอร์ดและเพื่อนๆครับที่ตำรวจเนี่ยดันโผล่มาพอดี เทรและพรรคพวกจึงทำอะไรฟอร์ดและเพื่อนๆไม่ได้หลังจากนั้นฟอร์ดและเพื่อนๆพวกเขาก็ได้พากันไปที่งานสิงห์ไบเกอร์นะครับ หญิงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีแต่แจ่มๆทั้งนั้น ซึ่งในงานเนี่ยมันก็มีทั้งแก๊งชอปเปอร์รุ่นเก่าแล้วก็ไบเกอร์ขาโจอยู่มากมายเลยนะครับ และในขณะที่ฟอร์ดและเพื่อนๆกำลังจอยกับคนในงานอยู่นั้น ลูกน้องของเฮนรี่เขาก็ได้มองไปเห็นฟอร์ดพอดีครับ แล้วฟอร์ดเขาก็ได้เข้าไปทักทายผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้เธอมีชื่อว่าเชสนะครับแฟนของฟอร์ดนั่นแหละ เธอมาเปิดบูธขายของที่นี่ด้วยนะ คือฟอร์ดเนี่ยเขาก็หวังจะมาง้อเชสนะครับที่ฟอร์ดน่ะทิ้งเธอไป เชสพอเห็นฟอร์ดเนี่ยเธอก็แบบยังจะมีหน้ากลับมาหาฉันอีกเหรอฟอร์ด FBI นะมาค้นร้านของฉัน พวกเขาหาว่าเธอเป็นคนค้ายา และตอนเนี้ยเฮนรี่ก็กำลังไล่ล่าตัวเธออยู่ และหลังจากนั้นไม่นานเฮนรี่และพรรคพวกสิงห์ชอปเปอร์ก็แห่มาที่บูธของเชสครับ เฮนรี่เขาได้เข้ามาถามฟอร์ดด้วยความใจเย็นว่า รถของฉันน่ะอยู่ที่ไหน แต่ว่าฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกเฮนรี่ครับเฮนรี่เขาจึงชักมีดออกมาเพื่อหวังจะทำร้ายฟอร์ดแต่เฮนรี่เนี่ยก็ทำอะไรฟอร์ดไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าเชสเนี่ยเธอได้ส่งปืนให้กับฟอร์ดก่อนเฮนรี่ที่โดนปืนจี้หัวอยู่นั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกครับมันจึงทำให้เฮนรี่และพรรคพวกนั้นล่าถอยไปคือเฮนรี่เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งเฮลเลียนนะครับสิงขี้ยาอันธพาลชอปเปอร์ซึ่งไอ้แก๊งเฮลเลียนเนี่ยอาวุธเด็ดของพวกมันก็คือมีดตะเกียบแล้วก็หมาหมู่นะครับและพอตกค่ำเนี่ยเฮนรี่เขาก็ได้มาพบกับเทรนะครับเพื่อจะเข้ามาเจรจาเรื่องการจะเข้ามาขายยาในเขตของเทรนะเพราะว่าไอ้จูเนียร์เนี่ยมันดันทำเก่งไปปากดีบอกกับเฮนรี่ไปว่ามันน่ะใหญ่ที่สุดแล้วก็จะอนุญาตให้เฮนรี่เนี่ยมาขายยาในเขตได้ซึ่งแท้ที่จริงแล้วคนที่ใหญ่ที่สุดในแก๊งอีเกิลวูดนั้นก็คือเทรครับและเทรเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้จริงๆนะที่เฮนรี่จะข้ามมาขายยาในเขตของเขาเทรเนี่ยเขาก็ไม่ตกลงกับเฮนรี่นะครับพร้อมกับไล่เฮนรี่เนี่ยออกไปจากรถจูเนียร์มันก็แบบนี่นายเป็นอะไรของนายวะรวยนะเว้ยถ้าร่วมมือกับมันน่ะเทรเนี่ยก็สวดจูเนียร์ยับเลยนะครับที่จูเนียร์เนี่ยก่อแต่เรื่องจูเนียร์พอโดนพี่ชายด่าเนี่ยจูเนียร์เขาก็ไม่พอใจสุดๆครับแล้วก็รีบออกจากรถไปเลยตัดฉากมาที่ดาวตันครับคือดาวตันในตอนนี้มันก็นึกสนุกอะไรของมันขึ้นมาก็ไม่รู้นะแม่งแอบไปตัดโซ่รถชอปเปอร์ของเฮนรี่เฉยเลยส่วนทางด้านฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ลดละความพยายามครับเขานั้นพยายามจะง้อเชสให้ได้เชสเนี่ยเธอก็อยากจะให้ฟอร์ดง้อนะคือแบบพยายามอีกนิดนึงและในที่สุดเชสเนี่ยเธอก็ใจอ่อนยอมตกลงออกไปเที่ยวกับฟอร์ดนะครับส่วนทางด้านจูเนียร์เนี่ยเขาก็ได้มาที่ผับนะก็จะมาระบายอารมณ์ที่พี่ชายด่ามานั่นแหละแล้วจูเนียร์เนี่ยเขาก็ได้มาจ๊ะเอกับฟอร์ดครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าจูเนียร์เนี่ยมันก็ได้หาเรื่องฟอร์ดอีกตามเคยนะแต่ว่าเทรเนี่ยเขาก็ได้มาห้ามเอาไว้ก่อนครับเทรเขาได้ลากจูเนียร์ไปอีกทางพร้อมกับตำหนิจูเนียร์ไปว่าทำไมแกชอบมีเรื่องอยู่เรื่อยเลยวะทำไมแกไม่ทำตัวดีๆแกฟังฉันนะเว้ยไอ้น้องชายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกอย่าก่อเรื่องแล้วฉันจะปกป้องนายด้วยชีวิตคือเทรเนี่ยเขารักจูเนียร์มากๆเลยนะครับจูเนียร์เนี่ยมันก็ไม่ฟังเทรเลยนะอย่ามายุ่งกับฉันเทรฉันไม่เชื่อนายหรอกและนั่นมันก็ทำให้เฮนรี่ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ข้างบนคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ครับเฮนรี่และพรรคพวกจึงเปิดฉากตีแก๊งอีเกิลวูดก่อนเลยและมันก็ทำให้สถานการณ์ในผับเนี่ยชุลมุนเอามากๆทางด้านจูเนียร์เนี่ยเขาก็ได้วิ่งไปหลบลูกหลงในห้องน้ำนะครับแต่สิ่งที่เขาไม่คิดไม่ฝันนั้นก็คือเฮนรี่และลูกน้องคนสนิทเนี่ยได้เข้ามาดักรอจูเนียร์ในห้องน้ำแล้วเฮนรี่เนี่ยก็แบบแกหลอกฉันจูเนียร์ฉันสัญญากับลูกค้าของฉันเอาไว้ว่าจะให้แกส่งยาให้แล้วเฮนรี่เขาก็ได้ใช้โซ่รถชอปเปอร์ของเขาเข้ารัดคอจูเนียร์จนตายครับหลังจากนั้นเฮนรี่เขาก็ได้สั่งให้ชาน่าเนี่ยจัดฉากขึ้นมาตัดฉากมาที่โรงแรมที่ฟอร์ดและเพื่อนๆพักกันอยู่ครับตอนเนี้ยฟอร์ดเขาก็ได้มาอธิบายถึงสาเหตุที่เขาทิ้งเชสไปนะว่าฉันรู้จักกับเฮนรี่มาปีหนึ่งแล้วใช่ฉันไม่ชอบขี้หน้ามันแต่มันเป็นลูกค้ากระเป๋าหนักฉันเคยซ่อมชอปเปอร์ให้มันอยู่ 2-3 หนและเมื่อ6 เดือนก่อนพวกมันมาที่ร้านของเธอพร้อมกับมอเตอร์ไซค์อีก2คันพวกมันมาขอให้ฉันดูแลให้วัน2วันฉันก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาอะไรฉันก็เลยรับไว้และวันนั้นฉันว่าจะขยับรถแต่รถมันดันสตาร์ทไม่ติดฉันเลยไปเปิดถังน้ำมันดูแล้วก็เจอยาเป็นกิโลกิโลในถังนั่นน่ะฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันก็เลยนำรถทั้ง2คันนั้นออกไป และนั่นมันก็คือสาเหตุว่าทำไมฟอร์ดถึงต้องหนีออกนอกประเทศนะครับแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเชสไปนะว่าหลังจากที่ฉันเคลียร์เรื่องทุกอย่างจบแล้วเนี่ยฉันจะพาเธอหนีไปอยู่ที่เม็กซิโกตัดฉากมาที่ผับครับตอนเนี้ยเทรียเขาก็เสียใจและก็โกรธมากๆเลยนะเมื่อรู้ว่าน้องชายของตัวเองถูกฆ่าตายซึ่งพยานที่อ้างว่าเห็นเหตุการณ์นั้นก็คือชาน่าครับเธอได้ให้ปากคำกับตำรวจไปว่าชายผิวขาวใส่เสื้อหนังดำกับส้มเป็นคนฆ่าเทรียพอได้ฟังเช่นนั้นเทรียเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าชายผิวขาวใส่เสื้อหนังดำกับส้มนั้นก็คือฟอร์ดและบวกกับที่ฟอร์ดนั้นก็ยังมีเรื่องกับจูเนียร์อีกด้วยมันจึงทำให้เทรเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยนะครับว่าฟอร์ดนี่แหละที่เป็นคนฆ่าจูเนียร์จริงๆแล้ว FBI แม็กเฟอร์สันก็มาที่สถานที่เกิดเหตุครับซึ่งแม็กเฟอร์สันเนี่ยเขาก็ยังคงตามไล่ล่าตัวฟอร์ดอยู่นะก็เรื่องคดียาที่อยู่ในรถของเฮนรี่นั่นแหละครับพวกเขาคิดว่าเป็นของฟอร์ดนะส่วนทางด้านเทรนั้นเขาก็ได้สั่งให้พรรคพวกเนี่ยออกตามไล่ล่าตัวฟอร์ดครับคือจะจับตายฟอร์ดให้ได้เลยนะครับเพื่อจะล้างแค้นแทนน้องชายที่เพิ่งตายไปทางด้านฟอร์ดและเพื่อนๆในตอนนี้พวกเขาก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะครับแล้วเชสนะเธอก็ได้เดินไปเห็นข่าวที่น้องชายของเทรถูกฆ่ารัดคอด้วยโซ่มอไซค์ซึ่งผู้ต้องสงสัยในข่าวนั้นก็คือฟอร์ดนั่นเองครับและผู้คนที่อยู่แถวนั้นเมื่อเห็นข่าวเนี่ยพวกเขาก็ได้โทรไปแจ้งกับนายอำเภอทันทีเลยนะส่วนนายอำเภอเนี่ยเขาก็ได้รีบแจ้งกับแม็กเฟอร์สันต่อเลยทางด้านแก๊งอีเกิลวูดในตอนนี้นั้นพวกเขาก็เหมือนจะรู้แล้วนะครับว่าฟอร์ดอยู่ที่ไหนซึ่งทุกคนที่ตามไล่ล่าตัวฟอร์ดเนี่ยต่างก็มุ่งไปหาฟอร์ดที่นั่นทันทีเลยนะตัดฉากมาที่ฟอร์ดครับตอนนี้เฮนรี่เขาก็ได้โทรมาบอกฟอร์ดนะว่าคู่อริของนายตายไปแล้วใช่ทุกคนคิดว่าเป็นฝีมือของนายถ้านายอยากจะให้เรื่องมันจบแล้วเราก็บอกมารถของฉันอยู่ที่ไหนแต่ว่าฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกเฮนรี่อีกตามเคยครับแล้วมันก็มีพี่อ้วนคนหนึ่งใช้ปืนลูกซองมาขู่ฟอร์ดก็เพื่อหวังจะตรึงตัวฟอร์ดเอาไว้รอนายอำเภอมานั่นแหละแต่ฟอร์ดเนี่ยเขาก็สามารถแย่งปืนมาได้ครับแล้วก็พยายามจะอธิบายนะว่าฉันน่ะไม่ใช่ฆาตกรและในขณะที่ตาแก่อีกคนกำลังจะเข้าจัดการกับฟอร์ดเนี่ยเชสเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปช่วยฟอร์ดเอาไว้นะครับแล้วเชสเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปทักทายฟอร์ดนะว่าเธอดังใหญ่แล้วนะรู้ไหมฟอร์ดเนี่ยก็แบบเฮนรี่มันจัดฉากฉันพวกมันน่ะอยากจะได้ยาคืนแล้วแก๊งอีเกิลวูดเนี่ยก็ตามมาจนได้ครับฟอร์ดและเพื่อนๆพอได้ยินเสียงขบวนบิ๊กไบค์เนี่ยพวกเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะว่าต้องเป็นพวกของเทรแน่ๆพวกเขาจึงรีบสักเสือเผ่นหนีทันทีซึ่งทางด้านแก๊งอีเกิลวูดนั้นก็ตามมาติดๆครับและฉากไล่ล่าในตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าโคตรจะสงสารรถอ่ะคือพวกมึงเอาบิ๊กไบค์คันโก้มาขี่ไล่ล่ากันกลางทะเลทรายเนี่ยนะ แล้วแก๊งอีเกิลวูดเนี่ยพวกเขาก็ได้คลาดกับฟอร์ดและเพื่อนๆจนได้ครับจากนั้นฟอร์ดและเพื่อนๆเนี่ยพวกเขาก็ได้มาหลบตั้งหลักกันอยู่ในถ้ำนะวาวเนี่ยก็ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าโซ่รถเราขาดว่ะเพื่อนและพอเชสพอได้ยินว่าโซ่เนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นว่าตอนแรกว่าถูกบีบคอนะแต่จริงๆแล้วจูเนียร์เขาถูกรัดคอด้วยโซ่รถเครื่องแล้วดาตันเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้ยะเฮนรี่ใช้โซ่จากรถ chopper ของเขานั่นแหละฆ่าจูเนียร์ทุกคนเนี่ยก็แบบมึงรู้ได้ไงวะดาวตันเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าก็ฉันนี่แหละที่แอบไปตัดโซ่รถของเฮนรี่มันน่ะแล้วพวกเขาก็คิดทางออกขึ้นมาได้ครับว่าจะพิสูจน์ความจริงได้ยังไง คือพวกเขามีแผนว่าจะหาทางเทียบโซ่รถที่ฆ่าจูเนียร์กับรถของเฮนรี่นะครับเพราะว่ามันไม่มีรถคันไหนที่มีร่องโซ่ซ้ำซ้อนกันนั่นมันก็เป็นเพราะว่ามันไม่มีซี่เฟืองอันไหนที่มันเหมือนกันถ้าพวกเขาสามารถเทียบโซ่ที่ใช้ฆ่าจูเนียร์กับรถของเฮนรี่ได้ความจริงเนี่ยก็จะเปิดเผยแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้โทรไปหาแม็กเฟอร์สันครับพร้อมกับบอกความจริงทุกอย่างที่แม็กเฟอร์สันนั้นควรจะรู้แต่แม็กเฟอร์สันเนี่ยมันก็ไม่ฟังฟอร์ดเลยครับเอาแต่พูดทีเล่นทีจริงอยู่นั่นแหละคือมันจ้องจะจับฟอร์ดอย่างเดียวเลยนะและพอฟอร์ดกลับมาหาเพื่อนๆเนี่ยฟอร์ดเนี่ยมันก็แบบแม็กเฟอร์สันแม่งมันไม่ยอมร่วมมือกับเราว่ะมันน่ะไม่ยอมฟังฉันพูดเลยด้วยซ้ำทางเพื่อนๆก็ได้ชวนให้ฟอร์ดเนี่ยหนีไปที่เม็กซิโกกับพวกเขานะครับแต่ว่าฟอร์ดเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไปนะครับคือฟอร์ดเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะไปที่ LA นะเพื่อจะไปเอารถของเฮนรี่เพราะว่าของกลางที่อยู่ในรถของเฮนรี่นั้นมันเป็นหลักประกันสุดท้ายที่ฟอร์ดนั้นยังเหลืออยู่และก็แน่นอนครับว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ได้ตามฟอร์ดไปด้วยและพวกเขาก็ได้ซิ่งบิ๊กไบค์ผ่านหน้าแก๊งอีเกิลวูดอย่างหน้าตาเฉยเลยนะครับแก๊งอีเกิลวูดเนี่ยก็จะนิ่งเฉยได้ยังไงล่ะครับตามไปฆ่ามันสิครับแล้วการไล่ล่าก็ได้เริ่มต้นขึ้นพวกเขาได้ไล่ล่ากันเข้าไปในป่าปาล์มซึ่งในระหว่างการซิ่งไล่ล่ากันอยู่นั้นลูกน้องของเทรก็ได้พลาดล้มไปหลายคนเลยนะครับคือชนกันเองบ้างล้มเองมั่งนะครับเพราะว่าฟอร์ดและเพื่อนๆเนี่ยพวกเขาได้ขับวกไปวนมาแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้แยกออกจากเพื่อนๆมานะครับเพื่อหวังจะให้เทรเนี่ยไล่ตามตัวเองมาคนเดียวฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ซิ่งหนีเทรขึ้นไปบนรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่นะครับคือแม่งโคตรเวอร์ไอ้เทรเนี่ยมันก็ไม่ยอมครับบิดซิ่งตามฟอร์ดขึ้นไปบนรถไฟเหมือนกันเทรเนี่ยก็ไล่ล่าฟอร์ดใหญ่เลยนะครับทีนี้แล้วบิ๊กไบค์ทั้งสองคันก็ได้เหาะลงมาจากรถไฟครับเหาะลงมาแล้วเนี่ยก็ไล่บี้กันต่อเลยนะครับจนกระทั่งรถของเทรเนี่ยได้เหยียบเข้ากับเหล็กแหลมครับมันจึงทำให้เทรเนี่ยเสียหลักล้มลงไปคือมึงจะล้มตรงไหนก็ไม่ล้มนะมึงมาล้มตรงรางรถไฟนี่แหละซึ่งเทรในตอนนี้เขาก็งานเข้าเลยนะครับเพราะว่ารถของเขานั้นมันทับตัวของเขาอยู่แล้วรถไฟที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนั้นมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะชะลอลงเลยฟอร์ดพอเขาเห็นเทรกำลังแย่เนี่ยฟอร์ดเขาก็ได้รีบซิ่งเข้าไปช่วยเทรในทันทีครับฟอร์ดเนี่ยเขาได้ดึงเทรออกมาจากรถก่อนที่รถไฟจะชนเข้ากับรถของเทรจนระเบิดแล้วพอรถไฟผ่านไปฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้หายไปด้วยนะครับเทรเนี่ยก็แบบสับสนใหญ่เลยนะคือมึงฆ่าน้องชายกูตายแล้วทำไมมึงต้องมาช่วยกูวะแล้วเชสเนี่ยเธอก็ได้ขี่บิ๊กไบค์มารับฟอร์ดครับและก็แน่นอนครับว่าเพื่อนๆของฟอร์ดทุกคนนั้นปลอดภัยส่วนทางด้านเทรนั้นเขาก็ยังคาใจอยู่นะครับว่าทำไมฟอร์ดถึงเข้ามาช่วยชีวิตตนเอาไว้และท่าทีของฟอร์ดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนคนที่ฆ่าจูเนียร์เลยแม้แต่น้อยตัดฉากมาที่ฟอร์ดและเชสครับตอนเนี้ยพวกเขาก็ได้มาหาวาวกับดาตันที่รออยู่ปั๊มน้ำมันนะวาวเนี่ยเขาก็ได้บอกกับฟอร์ดไปนะว่าถนนทุกสายใน LA ถูกตำรวจตั้งด่านเอาไว้หมดแล้วคืนพวกเราซิ่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปเนี่ยมีหวังพวกเราได้ไปเข้าซังเตแน่ๆแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ครับคือแผนของฟอร์ดก็คือว่าฟอร์ดจะพารถและเพื่อนๆเนี่ยแอบขึ้นไปบนรถพ่วงคอนเทนเนอร์นะครับและใช่ครับฟอร์ดแม่งทำจริงๆและในระหว่างการเดินทางตลอดทั้งคืนเนี่ยรถพ่วงคอนเทนเนอร์ก็พาฟอร์ดและเพื่อนๆผ่านด่านตำรวจได้ทุกด่านเลยนะซึ่งมันก็เหมือนว่าแผนแอบติดรถของฟอร์ดเนี่ยมันจะได้ผลครับจนกระทั่งมาเจอด่านในตอนเช้าและที่สำคัญไปกว่านั้นด่านเนี่ยแม็กเฟอร์สันมันก็อยู่ที่ด่านนี้ด้วยคือแม็กเฟอร์สันเนี่ยมันเป็น FBI ที่ค่อนข้างจะเคี่ยวมากๆเลยนะครับและพอแม็กเฟอร์สันบอกให้คนขับรถเปิดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยพี่คนขับรถแกก็ประหลาดใจมากๆเลยนะเพราะว่ากุญแจที่ใช้ล็อกตู้เนี่ยมันได้หายไป และพอเปิดตู้ออกมาเนี่ยปรากฏว่าก็เจอแต่ลังแล้วก็กระติกน้ำแข็งนะครับและทันใดนั้นฟอร์ดเขาก็ได้ขับรถแข่งพุ่งออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์พร้อมกับสิงห์บิ๊กไบค์อีก2คันก็จะอยู่ทำไมล่ะครับเผ่นสิครับแล้วเทรและพรรคพวกพวกเขาก็ตามมาถึงที่ด่านจนได้ครับเทรพอเห็นฟอร์ดกำลังหนีเนี่ยเทรเขาก็ไม่รอช้าครับรีบบิดตามฟอร์ดไปทันทีและในขณะที่ไล่ล่ากันอยู่นั้นฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนรถกับดาวตันนะครับคือเปลี่ยนจากรถแข่งเป็นรถบิ๊กไบค์นะและพวกเขาก็เปลี่ยนในขณะที่รถกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงๆด้วยและพอเปลี่ยนรถได้สำเร็จฟอร์ดเขาก็ได้ขี่ล่อให้เทรตามตนไปอีกทางนะครับและตอนนี้เสือกับสิงห์ก็ได้ไล่ล่ากันใหญ่เลยนะแล้วเทรเขาก็ได้ทุ่มทุนสร้างทิ้งรถของตัวเองให้สไลด์ไปโดนรถของฟอร์ดจนทำให้ฟอร์ดเนี่ยล้มลงไปแล้วเสือกับสิงห์ก็ได้เข้าต่อสู้กันครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยตีกันได้อย่างสูสีแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ใช้ปืนเนี่ยขู่เทรเอาไว้พร้อมบอกกับเทรไปว่าฉันน่ะไม่ได้ฆ่าจูเนียร์ไอคนที่ฆ่าจูเนียร์จริงๆเนี่ยคือเฮนรี่เฮนรี่เนี่ยมันจัดฉากฉันถ้าฉันฆ่าน้องนายจริงๆอ่ะฉันคงไม่ไปช่วยนายออกจากรางรถไฟหรอกแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ยื่นปืนให้กับเทรเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจนะครับซึ่งเทรเนี่ยเขาก็เชื่อฟอร์ดอย่างไม่สงสัยเลยนะหลังจากนั้นฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้โทรไปบอกแมคเฟอร์สันนะครับว่าถ้านายอยากจะได้ตัวคนฆ่าจูเนียร์กับยาของเฮนรี่เนี่ยให้นายมาพบฉันที่ร้านของเชสในอีก2ชั่วโมงใช่เราจะเจอกันที่นั่นแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้นำยาของเฮนรี่และก็รถที่เขาซ่อนเอาไว้ให้กับเทรดูนะครับโดยแผนของฟอร์ดก็คือว่าเขาจะจัดฉากให้เฮนรี่ถูกแม็กเฟอร์สันจับโดยใช้ยาและรถของเฮนรี่เป็นหลักฐานเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยเขารู้นะครับว่าเฮนรี่จะต้องมาตามเอาของกับฟอร์ดที่ร้านของเชสแน่ๆฟอร์ดจึงนำของกลางมาที่ร้านของเชสพร้อมกับพาเทรมาด้วยเพื่อต้องการที่จะให้เทรเนี่ยเป็นพยานให้อีกคนส่วนทางด้านวาวดาวตันและเชสที่กบดานอยู่ที่บ้านดาวตันในตอนนี้พวกเขาก็งานเข้าจนได้ครับใช่ครับแก๊งเฮลเลียนได้ตามไปจัดการพวกเขาตัดฉากมาที่ฟอร์ดครับตอนนี้ฟอร์ดเขาก็ได้โชว์ของดีที่สิงห์บิ๊กไบค์หลายๆคนอยากจะได้มาครอบครองให้กับเทรดูนะและไอของดีที่ว่านี้มันก็คือ Y2K ครับมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกเร่งจาก0ถึง200ได้ในเวลาน้อยกว่า10วินาทีและหลังจากนั้นแม็กเฟอร์สันและเพื่อนตำรวจหญิงก็บุกมาครับแม็กเฟอร์สันนั้นได้ถามฟอร์ดไปนะว่ายาของเฮนรี่อยู่ในรถใช่ไหมและพอฟอร์ดตอบไปว่าใช่เนี่ยแม็กเฟอร์สันเขาก็ได้ยิงเพื่อนตำรวจหญิงทิ้งเลยนะครับแล้วฟอร์ดเขาก็ได้รีบหยิบตัวจุดระเบิดขึ้นมาพร้อมกับพูดขึ้นว่าวางปืนลงซะไม่งั้นฉันจะระเบิดแม่งให้ตายหาหมดนี่แหละแล้วทันใดนั้นแก๊งเฮลเลียนนั้นก็บุกมาครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้แม็กเฟอร์สันนี่แหละครับที่มันเป็นขี้ข้ารับใช้เฮนรี่ใช่แล้วมันเป็นสายกับเฮนรี่มาตลอดเลยแล้วก็แน่นอนครับว่าพวกมันได้จับตัววาวดาวตันและก็เชสมาด้วยแล้วตำรวจหญิงที่โดนแม็กเฟอร์สันยิงนั้นเธอก็ได้โทรไปขอกำลังเสริมกับทางตำรวจครับคือเธอใส่ชุดเกราะนะเธอเลยไม่เป็นอะไรฟอร์ดและเทรจึงใช้จังหวะเนี้ยเข้าจัดการกับพวกของเฮนรี่ครับเทรเนี่ยก็แบบจัดการอย่างโหดเลยนะขี่มอไซค์แม่งชนเละเลยคือเทรคนเดียวเนี่ยแม่งฆ่าลูกน้องของเฮนรี่ไปหลายคนมากๆเลยนะครับสมกับที่เป็นหัวหน้าแก๊งอีเกิลวูจริงๆทางด้านเฮนรี่กับชาน่านั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปคนละทางครับฟอร์ดและเชสเนี่ยก็ไม่ยอมนะเชสเนี่ยเธอได้ไล่ตามชาน่าไป ส่วนฟอร์ดเนี่ยขี่ Y2K ไล่ตามเฮนรี่ไปครับและพอทั้งสองคนออกไปจากร้านแล้วเนี่ยตำรวจหญิงคนนั้นเธอก็ได้กดระเบิดฆ่าแมคเฟอร์สันทิ้งทันทีเลยครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าร้านของเชสเนี่ยก็พังพินาศแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยทางด้านฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้บิดตัวแรงไล่ล่าเฮนรี่ครับคือ Y2K เนี่ยมันแรงมากๆครับแรงมากจนทำกระโปรงหญิงเปิดเลยนะทางด้านเชสในตอนนี้เธอก็ได้เข้าต่อสู้กับชาน่าครับสองสกอยได้ใช้มอไซค์ตีกันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายเนี่ยเชสเธอก็สามารถชนะชาน่าได้ครับโดยการตีลังกาหมุนตัวถีบชาน่าจนตกรถลงไปทางด้านฟอร์ดในตอนนี้เขาก็ได้ไล่ตามเฮนรี่มาจนทันครับทั้งสองคนขี่มอไซค์ตีกันอย่างมันแล้วฟอร์ดเขาก็ได้บิด Y2K เหินขึ้นไปบนฟ้าเพื่อหวังให้รถเนี่ยตกลงมาทับเฮนรี่นะซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ฟอร์ดคาดเอาไว้ครับแล้วรถทั้งสองคันนะก็ได้ระเบิดแตกสลายขาดครับเฮนรี่ตายคาที่แต่ฟอร์ดเนี่ยไม่ตายครับเพราะว่าเพิ่งไปเอาของดีจากประเทศไทยมาขนาดรถทัวร์ยังเหยียบหน้าไม่เข้าเลยนะครับคิดดูว่าจะขลังแค่ไหนแล้วเชสเนี่ยเธอก็ได้มารับฟอร์ดครับทั้งสองคนนั้นได้กลับไปที่ร้านแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้นำเฟืองรถของเฮนรี่มาอธิบายกับตำรวจหญิงนะครับว่าตนเนี่ยบริสุทธิ์จริงๆหลังจากนั้นเทรเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกับฟอร์ดนะครับและทั้งสองคนนั้นก็ได้จับมือกันเพื่อแสดงความเป็นมิตรที่ดีนะแล้วฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้พาเชสและเพื่อนๆไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เม็กซิโกและหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับถ้าทุกคนได้ดูหรือยังจำกันได้เนี่ยทุกคนก็คงจะเข้าใจนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันก็นานมากๆแล้วคือเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับและถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบการสปอยหนังเรื่องนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ